ไปดูเรื่องใหญ่กันสักนิดนึงวันนี้ที่สงขลาเรือที่ตามหากันมาแล้วเมื่อวานนี้เพิ่งจะเจอหายไปสามลำนะคะจากท่าเทียบเรือของตำรวจน้ำที่สัตหีบล่องไปกลางดึกแวบๆหายไปทุ่มครึ่งวันนี้เปิดภาพใหม่ล่าสุดเลยค่ะที่บริเวณท่าเทียบเรือที่สงขลาคุณผู้ชมเรือทั้งสามลำค่อยๆทยอยเข้าจอดเทียบท่าของกองกำกับการเจ็ดตำรวจน้ำที่สงขลาเดี๋ยวจะบอกว่าเส้นทางการเดินทางกลับมาโอ้โหลำบากยากเย็นมีบางลำเขาบอกท้องเรือมันผุน้ำจะจมอะไรก็ไม่รู้เยอะแยะไปหมดเลยเออแต่วันนี้ค่ะพบเรือแล้วทั้งสามลำแล้วเขาบอกว่ามีการสลับชื่อเล็กน้อยนะก่อนหน้านี้มีเรือลำหนึ่งที่เราเรียกกันว่า
ครับ อ๋อเหรอ
Sea Horse ใช่ไหมจริงๆแล้วเนี่ยชื่อด้านข้างเขาเขียนว่ากำไรเงิน
อ่า นี่ อ่า
Sea Horse อาจจะเป็นชื่อเล่นกำไรเงินค่ะลำแรกที่เข้าเทียบท่าเรือคือกำไรเงินขนาดความยาวประมาณหกสิบห้าฟุตซึ่งเรือลำนี้เดิมทีเนี่ยไม่ได้เป็นสีแบบนี้แต่มีความพยายามดัดแปลงเปลี่ยนสีใหม่แต่ยังเปลี่ยนไม่เสร็จคุณผู้ชมเดี๋ยวจะบอกทั้งหมดทั้งมวลแล้วเนี่ยพยายามที่จะอำพรางและน่าจะเอาเรือเหมือนกับแปลงโฉมไปทำให้จับไม่ได้แต่ตำรวจไทยก็เก่งนะคะเพราะจริงๆมันก็ต้องเป็นการพิสูจน์ฝีมือเขาว่า
อ๋อ
ว่าจะสามารถดำเนินการจะจัดการอะไรได้ไหมก็เห็นบอกว่ามีการเปลี่ยนสีเทาทาปรับสีพื้นเดิมที่เป็นสีแดงและเอาสีเขียวทาทับที่พื้นกับเก๋งเรืออีกเรือลำแรกที่เข้าฝั่งมีผู้ต้องหาสามคนหมาอีกสองตัว หลังจากนั้นลำที่สองที่เข้าเทียบท่าคือเรือ เจ พี ค่ะ เรือลำนี้มีผู้ต้องหาสี่คน
อ๋อนี่สีเขียวใช่ไหม
เขียวแบบเขียวสะท้อนแสงแบบแสบตาเลยเพราะเพิ่งทา
เออ
เรือลำที่สองมีหมาอีกหนึ่งตัวเจ้าหน้าที่ตำรวจเห็นบอกว่าใช้ชุดหน่วยปฏิบัติการพิเศษนะคะขึ้นไปบนเรือแล้วเข้าควบคุมลูกเรือด้านบนไว้เดิมทีที่บอกว่าลูกเรือหายไปประมาณสิบแปดคนใช่ไหม
อืม
วันนี้หายหมดเลย
ฮะ
เรือหายเนี่ยเจอคุณผู้ชมที่บอกว่าอภินิหารทุกอย่างเนี่ยอุ้ย น่าตกใจเป็นปาฏิหาริย์หมดเลยเรือหายสามลำไม่คิดว่าจะเจอก็เจอแต่สิ่งที่หายต่อไปก็คือลูกเรือหายน้ำมันสามแสนลิตรหายหมดเลยค่ะวันนี้เรือเปล่าวันนี้
เดี๋ยว
ที่ได้กลับมาเนี่ย
ได้เรือเปล่าแล้วของที่จริงแล้วเนี่ยเรือทั้งสามลำนี้ที่จริงต้องเป็นห้าลำถูกไหม
ก็คือเป็นของกลาง
ห้าลำเนี่ยคือเรือของกลางที่ก่อนหน้านั้นเองตำรวจน้ำมีการจับเอามาไว้ได้แล้วบอกว่าเรือทั้งหมดห้าลำเนี่ยอยู่ในขบวนการค้าน้ำมันเถื่อน
ค่ะ อืม
แล้วไปจอดอยู่ที่ท่าเทียบเรือของตำรวจน้ำสัตหีบถูกไหมแล้วสามลำ ที่มีเรือมีมีมีชื่อว่าอะไรนะ
มีกำไรเงินมีเจ
กำไรเงิน
พีแล้วก็ดาวรุ่ง
อ่า เจ พี ดาวรุ่งสามลำนี้มีน้ำมัน สามแสนสามหมื่น ลิตรเป็นน้ำมันเถื่อนของกลางวันนั้นพายุเข้าเลยต้องออกไปลอยลำอยู่กลางทะเลแล้วก็หายแวบไปเลยสุดท้ายแล้วตำรวจบอกเจอยังไงก็เจอบิ๊กเต่าลงไปเองเจอแต่วันนี้อภินิหารของเรือฮะคุณผู้ชม คุณผู้ชมฮะเรือสามลำนี้ไม่ได้ไปไหนไกลเลยนะอยู่ปลายจมูกตำรวจทั้งนั้นเลย เลาะมาฮะคุณผู้ชมจากสัตหีบออกเรือไปผ่านระยองผ่านตราดเกาะกูดเข้าน่านน้ำกัมพูชาเวียดนามแล้วก็มาโผล่ตรงใกล้ๆกับมาเลเซียคือตัดอ่าวไทยมาเลยจนสุดท้ายแล้ว น้ำมัน สามแสนสามหมื่น ลิตรอันตรธานหายไปหมด
อืม
แล้ววันนี้เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะฮะคุณผู้ชมว่าลูกเรือที่อยู่ข้างบนเนี้ยบนเรือสามลำจากยี่สิบกว่าคน
ค่ะ
ซึ่งเป็นในส่วนของเขาบอกเป็น เป็นคนงานและก็เป็นคนรู้รูปขบวนการ มีเรือบางลำมารับคนงานบางส่วนไปเลยเหลืออยู่แค่ห้าหกคนเฝ้าเรือสามลำรอวันที่ตำรวจจะมาจับ
อืม
ก็เลยงงว่าเอ้า แล้วตำรวจจะไม่สาวต่อหรือจะสาวต่อโดยที่เราไม่รู้
เออคือเรื่องนี้เรื่องใหญ่นะคะเรือสามลำและน้ำหนักไม่รู้กี่ตันหายออกไปจากฝั่งได้ยังไงแล้วตอนนี้น้ำมันของกลางโบแบเลยค่ะ
แล้วจะจับอะไรอ่ะ
เพราะเขาบอกว่าพอแล่นเรือไปมีการถ่ายน้ำมันไปหมดแล้วคือไม่คิดว่าจะจับได้ถ่ายน้ำมันไปหมดแล้วกลางทะเลแล้วเป็นน้ำมันเถื่อนหายไปหมดของกลางแล้วเรือเนี่ยพยายามเอาไปซุกเอาไว้ในจุดจุดหนึ่งไม่ออกไปไหนเลยนะและทาสีเปลี่ยนสีให้เรียบร้อยแต่ตำรวจน้ำเนี่ยค่ะตำรวจไทยเนี่ยเขาประสานกับประเทศเพื่อนบ้านมีกัมพูชามีมาเลเซียมีเวียดนามทุกประเทศส่งเรดาร์เนี่ยออกไปดูกลางทะเลหมดเลยว่ามีเรือต้องสงสัยขับเข้ามาในอาณาเขตของตัวเองไหม
เออ อ่า อืม อืม
จนกระทั่งไปเจอแล้วคุณผู้ชมเดี๋ยวจะบอกวิธีการตบตาเจ้าหน้าที่คือเรือเนี่ยนะถ้าสมมติเรือกำลังจะหนีดาวเทียมมันอยู่ที่สูงใช่ไหม
อ่า
ไม่รู้หรอกว่าว่าเรือที่กำลังเคลื่อนที่เนี่ยเป็นเรือประเภทไหนบ้างเขาแค่ตั้งข้อสงสัยว่าถ้าเรือจะหนีเรือต้องเคลื่อนที่ไปเรื่อยๆขับไปขับไปแล้วใช้ความเร็ว ตามที่เราคิดว่าเรือต้องหนีแต่เขาบอกว่าเรือสามลำนี้อาศัยจังหวะค่อยๆเคลื่อนแล้วไปหยุดนิ่งกลางทะเลให้เหมือนพวกเรือประมง
อ่า อ๋อ
ลอยเรืออยู่กลางทะเลลอยลำอยู่อะค่ะให้เหมือนกลางเหมือนพวกเรือประมงจะได้ไม่คิดว่าเป็นเรือที่กำลังหลบหนีอยู่แต่พอเขาตรวจสอบแล้วเออน่าจะใช่ก็เลยล็อกเป้าล็อกพิกัดแล้วก็ไปเจอคืออยู่ระหว่างเขตน่านน้ำเศรษฐกิจไทยแล้วก็มาเลเซียคุณผู้ชมคะเรือสามลำมีการแปลงโฉมไปหนึ่งลำเสร็จสับเรียบร้อยคือลำนี้นะคะกำไรเงินมีลูกเรือรวมทั้งหมดวันนี้เหลือแค่แปดคน
เออ เออ
ที่เหลือหายไปแล้วกลางทางคือเขาไม่กลับมาหรอกเพราะกลับมาก็โดนดำเนินคดีอีกวันนี้ทางด้านของบิ๊กเต่าพลตำรวจตรีจรูญเกียรติปานแก้วขึ้นไปตรวจสอบเรือของกลางทั้งสามลำพบว่าน้ำมันเถื่อนของกลางถูกยักย้ายถ่ายเทไปหมดแล้ว เหลือแค่น้ำมันเล็กน้อยเพียงพอสำหรับแค่การขับเคลื่อนเท่านั้นแต่ยังไม่สามารถยืนยันได้ขนาดความลึกของถังอยู่ที่ สามจุดแปด เมตรแต่เหลือเพียงหนึ่งเมตรคือถังน้ำมัน สามเมตรแปดสิบเซน
อืม
แต่มีน้ำมันค้างอยู่แค่หนึ่งเมตรก็ขอให้ตำรวจกองพิสูจน์หลักฐานเข้าไปตรวจสอบให้ชัดเจนเรือสามลำมีมูลค่าสามสิบล้านนะคะเขาก็บอกว่าส่วนตัวเชื่อว่าน้ำมันของกลางที่อยู่บนเรือไม่ใช่เป้าหมายสำคัญเพราะน้ำมันสุดท้ายไปขายได้อะ สี่ห้าล้านเท่านั้นแหละแต่น้ำมันที่สูญหายเป็นของกลางที่จะต้องดำเนินคดีเดี๋ยวต้องถูกดำเนินคดีเพิ่มข้อหาลักทรัพย์เรือทั้งสองลำก็ต้องถูกอายัดเป็นของกลางเพิ่มเติมด้วยส่วนผู้ต้องหาแปดคนเดี๋ยวคืนนี้สอบปากคำเลยทั้งคืนฟังเสียงบิ๊กเต่าค่ะขึ้นเรือไปสอบเองคืนนี้เลย
ที่ที่เราที่เรา ตรวจยึดทีแรกเนี่ยเรา เราก็พอทราบว่าเรือเนี่ยได้มีการ เอาน้ำมันไปขายซะแล้วนะครับก็ผมว่านะก็เหลือไม่เหลือไม่เยอะเหลือไม่เยอะเพราะว่าเราเรายืนยัน
ไม่เยอะคือเท่าไหร่เอาเอาตัวเลข
ยืนยืนยันจาก จากเจ้าหน้าที่ ที่ไปเนี่ยนะก็เหมือนเรือพอพอที่จะใช้เดินเรือ
สรุปสรุปแล้วไม่เหลือ
เอาเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราค่อย ให้พอถอตรวจให้เรียบร้อยว่าลำหนึ่งเหลือประมาณเท่าไหร่แต่เรือเนี่ย มันต้องถูกยึด นะยึดเนี่ยมันสร้างความเสียหายให้กับ ผู้ประกอบการมากนะครับดำเนินการ ขั้นเด็ดขาดก็คือต้องตามจับ กลุ่ม เรือพวกนี้นะครับ
คุณผู้ชมฮะวันนี้บิ๊กเต่าขึ้นเรือไปตรวจสอบเองเพราะต้องยอมรับนะพูดกับภาษาชาวบ้านขอโทษนะฮะท่านก็ต้องกู้หน้าตำรวจนะเพราะหน้าตำรวจแตกละเอียดไปหมดแล้ว
สอบสวนกลาง
เออสอบสวนกลางเพราะตำรวจที่ทำคดีคือตำรวจน้ำสัตหีบและปล่อยให้เรือของกลางสามลำลอยออกจากน่านน้ำสัตหีบไปอย่างไร้วี่แววคุณผู้ชมฮะมีคนตั้งข้อสังเกตเลย เรือน้ำมันหายไปเท่าไหร่นะ
สามแสนลิตร
สามแสนลิตรหายกลางทะเล หรือหายตั้งแต่จอดอยู่ตรงท่าเทียบเรือ
อ๋อ
เพราะอย่าลืมนะเขาบอก
อ๋อ
น้ำมันสามแสนกว่าลิตรเนี่ยไปถ่ายกลางทะเล ลำบากนะคุณฝ้ายแล้วเวลาเรือเนี่ยเรดาร์ที่คุณบอกถูกไหม
จับได้ดับ
มันจะจับข้างบนแล้วเรือประมงไม่มีใครมาจอดเทียบกันแบบนี้แน่ๆฮะคุณผู้ชมและถ้าจอดเทียบกันสามแสนลิตรใช้เวลาโอ้โหเป็นวันละมั้งฮะกว่าจะถ่ายกันไปหมด
ค่ะ
เขาก็เลยบอกว่ามันจะมีขบวนการบางขบวนการที่ดูดตั้งแต่ท่าเทียบเรือหรือไม่ตำรวจก็ต้องเอาให้เคลียร์นะฮะแล้วอีกอันหนึ่งแต่วันนี้เอาแหละเรื่องของเรือถามว่าทำไมเขาต้องดัดแปลงรู้ไหมเพราะเรือพวกนี้เป็นของกลาง
ค่ะ
สิ่งสุดท้ายคือเรือถ้าโดนจับได้น้ำมันเนี่ยเอาไปขายต่อได้กำไรประมาณ สามสี่ ล้านทางด้านของบิ๊กเต่าบอกแต่เรือจับได้ปุ๊บเป็นของกลางถ้าจับได้เป็นของกลางเสร็จปุ๊บจะต้องขายทอดตลาดรัฐจะได้กำไรจากเรือพวกนี้ ยี่สิบถึงสามสิบ ล้าน
อืม
เพราะเป็นเรือประมงขนาดใหญ่ฮะคุณผู้ชมเขาบอก
อืม
ยี่สิบถึงสามสิบ ล้านพวกนี้ก็เลยต้องดัดแปลงทาสีเปลี่ยนเรือทั้งหมดแต่ก็หนีไม่พ้นความสามารถของตำรวจไทย
ค่ะ
วันนี้เปิดปฏิบัติการฮะคุณผู้ชมบุกจับแก๊งลักเรือของกลางสามลำกลางทะเลดูเต็มๆหน่อยฮะ
ลิฟต์หนึ่งจากลิฟต์สองขอทราบสถานภาพกำลังพลของลิฟต์หนึ่งเปลี่ยน
แล้ววันนี้เองฮะคุณผู้ชมทางด้านของผู้บังคับการตำรวจน้ำ พลตำรวจตรีพฤทธิพงศ์บอกว่าตอนที่ไปจับกุมเห็นบอกกำลังทาสีเรือ เรืออะไรนะกำไรเงินเหรอ
กำไรเงินค่ะ
กำไรเงินแล้วดัดแปลงอยู่เลยนี่แล้วยังทำไม่เสร็จถ้าทำเสร็จอาจจะเปลี่ยนแปลงไปแบบสิ้นเชิงตำรวจน้ำก็จะจำภาพเรือกำไรเงินที่หนีไปตรงท่าเทียบเรือสัตหีบไม่ได้แล้วก็ไม่สามารถจับมาดำเนินคดีได้ซึ่งหลังจากนี้จะให้เพียงตำรวจกองพิสูจน์หลักฐานชุดสืบสวนกองบังคับการตำรวจปราบปรามพนักงานสอบสวนขึ้นไปตรวจสอบบนลำเรือแล้วบอกว่ามันต้องมีเรื่องของการตรวจพิสูจน์ ดี เอ็น เอ ที่อยู่บนเรือก่อนที่จะให้ลูกเรือทั้งหมดมาสอบปากคำเพิ่มเติมว่าใครเป็นคนทาใครอยู่เบื้องหลังเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ทั้งหมดเนี่ยเป็นคนไทยครับห่างจากฝั่งสงขลา เก้าสิบ ไมล์ทะเลครับกำไรเงินหรือซีฮอตนะครับ ซึ่งเป็นเรือที่มีสภาพในการดัดแปลงตัวเรือพื้นเป็นสีแดงนะครับแต่ตอนนี้เราจะเห็นว่าทั้งหมดเนี่ยทาเพื่อเป็นสีเขียวนะครับไอ้ส่วนพื้นที่อยู่ข้างหน้าที่มีรอยทาเนี่ยเขาเป็นทารองพื้นนะครับทารองพื้นเพื่อจะทาสีเขียวต่อไปมีลูกเรือสามคนนะครับส่วนของกลางเนี่ยอยู่อยู่ในแท้งนะครับอยู่ในแท้ง จะเป็นพิสูจน์หลักฐานขึ้นนะครับเพื่อไปดูว่ามีลายนิ้วมือ ดี เอ็น เอ ของผู้ที่หลบหนีตรงกันกับผู้ที่หลบหนีไปหรือไม่นะครับจะได้ทราบว่าทั้งหมดเนี่ย ได้อยู่ได้ใช้เรือลำนี้ในการหลบหนีไปนะครับแล้วการลักของกลางตรงนี้ไปนะครับ
โอ
นี้
ทั้งหมดเนี่ย
่
ยตายคือเบื้องต้นวันนี้ถามว่าเบื้องหลังตัวใหญ่จริงๆค่ะเป็นใครไม่มีใครรู้เลยวันนี้ลูกเรือแปดชีวิตที่ยังเหลืออยู่กับหมาอีก สามสี่ ตัวไม่รู้เลยว่าใครเป็นคนสั่งการ
คุณผู้ชมฮะแต่ข้อมูลอมรินทร์ทีวีแหมก็อยากรู้อยากเห็นแหละแล้วก็เลยไปแซะๆมาพูดได้ไหม
ลองดู
เออน่าจะพูดได้ละมั้ง
อืม
อย่าว่ากันนะแต่ข้อมูลที่ได้มาคุณผู้ชมฮะแหล่งข่าวก็แล้วกันบอกว่าเรือลำนี้มีการติดต่อถูกไหมออกมาจากสัตหีบปุ๊บใช่ไหม
ค่ะ
มีคนบอก ทางสะดวกออกได้ มาระยองตราดใช่ไหมที่มาที่เกาะกูด
ใช่ใช่ ทีมงานเปิดเส้นทางข้อมูลนิดนึงค่ะเส้นทางที่เรือเนี่ยเดินเดินเขาเรียกว่าเดินโดยสารมาเรื่อยๆ
อ่า เดินเรือมาแล้วแบบค่อยๆลอยเล็กที่คุณฝ้ายบอกมันต้องค่อยๆลอยค่อยๆลอยค่อยๆลอยถ้ามันไม่มีการเคลียร์ทางอะไรกันเกิดขึ้นตำรวจน้ำป่านนี้บุกจับไปหมดแล้ว
อืม
ถูกไหมล่ะแต่เขาบอกค่อยๆลอยค่อยๆลอยมาเพราะไม่งั้นเดี๋ยวดาวเทียมจับได้อีกสุดท้ายแล้วคุณผู้ชมฮะลองดูหน่อยก็ได้เห็นบอกข้อมูลพบเรือขนถ่ายน้ำมันสามลำ คุณผู้ชมฮะที่มันจะต้องผ่านไปตามจุดต่างๆอันเนี้ยเห็นบอกมันต้องมีคนบอกให้ไปแล้วผ่านตรงนี้ได้แล้วพอไปถึงน่านน้ำ คุณผู้ชมไม่งงนะตรงประเทศไทยตรงเนี้ยตรงที่เราจุดปะสีแดงเอาไว้เนี่ย เห็นมีการบอกเหมือนกันตรงนั้นคือท่าเทียบเรือของสัตหีบแล้วก็ไล่ยาวลงมาตรงกัมพูชาแล้วก็เข้าไปผ่านทางเวียดนามคุณผู้ชมฮะที่เรือน้ำมันสามลำมันไปประจบใกล้ๆกับน่านน้ำระหว่างไทยกับมาเล คุณฝ้ายรู้ไหม
อืม
น่านน้ำไทยกับมาเลที่ติดกันน่ะ
ครับ
มันคือจังหวัดอะไร
ไม่รู้
ปัตตานี
อ๋อ
แล้วเรือทั้งสามลำก่อนหน้านี้ก็เคยไปโยงใยกับขบวนการเสี่ยโจ้ปัตตานี
อืม
ขบวนการพ่อค้าน้ำมันเถื่อนรายใหญ่ในพื้นที่ของปัตตานีด้วย
ค่ะ
ก็เลยบอกว่าเรือทั้งสามลำที่บอกว่าอันตรธานหายไปและตอนนี้ทางการยังจับเสี่ยโจ้ไม่ได้ เข้าไปเกี่ยวข้องไหมล่ะแล้วน่าจะรู้เห็นเป็นใจอะไรไหมล่ะแล้วน่าจะเป็นการจัดฉากกับอะไรบางอย่างไหมในเมื่อน้ำมันเนี่ยสามแสนกว่าลิตรไปแล้วนี่เหลือแต่เรือให้ตำรวจจับได้ซะหน่อยก็แล้วกัน
อืมตอนนี้อยู่ระหว่างการตรวจสอบแต่ว่ามันมีความแบบบังเอิญบังเอิญเนาะที่ลงใต้ไปแล้วก็เรือก็ถูกปรับเปลี่ยนอย่างรวดเร็วหวังว่าจะตบตาเจ้าหน้าที่คุณผู้ชมครับบรรยากาศค่ำคืนนี้เห็นบอกว่าเมื่อสักครู่นี้มีครอบครัวของผู้ต้องหาคือตอนแรกเรือที่หายไปอ่ะหายไปพร้อมกับลูกเรือประมาณสิบเจ็ดคนสิบแปดคน
เออ อ่า
แล้วทุกคนก็กังวลใจว่าเฮ้ยญาติเราอ่ะที่อยู่บนเรือลำนี้เขารู้นะคะว่ามีใครบ้างที่ขึ้นเรือลำที่หายไปเขาก็รีบเดินทางมาที่ท่าเทียบเรือแล้วปรากฏเห็นบอกว่าจังหวะที่เจ้าหน้าที่กำลังขึ้นเรือไปควบคุมตัวผู้ต้องหา แล้วให้แต่ละคนต้องนั่งนิ่งๆเลยนะมีญาติบางคนเดินทางมาแล้วจะดูว่าครอบครัวของตัวเองอยู่บนเรือหรือเปล่าเขาบอกว่าน่าจะเจอนะ วันนี้ได้เจอกับบางคนเป็นผู้ต้องหาเขาเรียกว่าผู้ต้องหาเนี่ยเป็นคนชาวจังหวัดสงขลาครอบครัวก็เลยเดินทางมาไม่ไกลมากนักลองฟังบรรยากาศค่ะ
สี่เดือนเดือนที่ห้าเดือนได้แต่ไม่ได้เบี้ยนะ
ไม่ได้เบี้ยสักงวดเลย
หมายถึงที่ออกไปเที่ยว
ออกไปเที่ยวแรก
อ่าอ่าอ่า ไม่แล้วล่าสุดเนี่ยที่ออกไปเนี่ยเดือนมิถุนาเนี่ยวันไหน
เดือนไหน
เดือนเนี้ยได้ออกไปวันไหนหรือว่าไปสี่เดือนแล้วไม่ได้กลับมาเลย
อ๋อ ไปสี่เดือนแล้วไม่ได้กลับมา
สี่เดือนแล้วไม่ได้กลับมาเลย
ตั้งแต่ว่าออกไปได้เดือนป่าๆแล้วก็โดนจับ
อ่า
แบบว่าแกโทรไปวันนั้นแกโทรแกบอกว่าแกโดนจับอยู่ที่ ที่สัตหีบ
อ่า
แล้วก็ไม่รู้แล้วก็ดูข่าวอีกทีเขาบอกว่า เรือหายสามลำก็ไม่นึกไงเพิ่งมารู้ข่าว ก็แกบอกว่าแกออกลำนี้ เรือไม่รู้เลย แต่นึกนึกว่าตอนแกต้องมาอยู่แล้วเพราะเรือก็มา
นี่ค่ะเพิ่งออกเรือครั้งแรกเมื่อสี่เดือนที่แล้ว แล้วออกเรือครั้งแรกปุ๊บโดนจับเลยเพราะเดิมทีคือเรือโดนจับตั้งแต่เดือนมีนาแล้วตั้งแต่นั้นยังไม่ได้กลับบ้านเลย
โอ้ แล้วก็ยังหาตัวไม่เจอ
ครอบครัวเลยเป็นห่วง
แล้ววันนี้ที่ขึ้นฝั่งมาห้าหกคนไม่มีในส่วนของพี่ผู้ชายคนนี้เลย
อืม
คุณผู้ชมฮะเขาบอกฝากตามหาหน่อยก็แล้วกันฝากอมรินทร์ทีวีฝากเนี่ยคุณอ้อภัยจิตหน่อยแล้วฝากไปถึงตำรวจหน่อยว่า อย่าตามแค่เรือสามลำนะลูกเรือที่ไปกับเรือตอนแรกยี่สิบกว่าคนเนี่ยสิบกว่าคนเนี่ยสิบกว่าเกือบยี่สิบคนเนี่ย แล้วกลับมาแค่ห้าหกคนหายไปไหน
อืม
แล้วมีการสลับลูกเรือกันไหมเห็นบอกว่าขึ้นฝั่งมาวันนี้ประมาณห้าหกคนเนี่ยนะฮะคุณผู้ชมตอนนี้ตำรวจแยกสอบแล้วนะฮะคุณผู้ชมแล้วก็จะถามถึงเค้นถามถึงขบวนการว่าขบวนการมีใครอะไรยังไงบ้างควบคู่กันไปกับการพิสูจน์หลักฐานบนเรือตรวจสอบ
อืม
ดี เอ็น เอ ทั้งหมดแล้วมันจะตรงกับคำให้การของลูกเรือที่ขึ้นฝั่งมาไหมถ้าไม่ตรงกันอันเนี้ยมีปัญหา
แต่วันนี้มีแค่แปดคนในขณะเดียวกันคุณผู้ชมคะบางส่วนที่ไม่ได้ไปกับเขาด้วยอย่าลืมนะคะมันจะมีเรือทั้งหมดห้า
เออ
แล้วเรือที่จอดเทียบท่าที่โดนทิ้งเอาไว้เนี่ยเพราะไม่มีน้ำมันเนี่ยสองลำแล้วปรากฏว่ามีลูกเรือลำเนี้ยเขาก็รู้แผน แล้วก็มีลูกเรือจริงๆอ่ะต้องไปกับเรือสามลำแต่เมา ไม่ได้ขึ้นไปกับเขา
อ๋อ
เมาไม่ได้ไปวันนี้ทางด้านของปอสค่ะกองบังคับการปราบปรามการกระทำเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเศรษฐกิจจริงๆเป็นคนดูแลของกลางนะ
ครับ
ปอสเป็นคนดูแลเรือน้ำมันของกลางแต่ฝากจอดไว้ที่ท่าเทียบเรือตำรวจน้ำเรียกตัวลูกเรือทั้งหมดห้าลำที่ยังเหลืออยู่ตอนนี้มาสอบปากคำก็บางส่วนได้รับการประกันตัวไปแล้วก็บางส่วนเดินทางมาพร้อมกับทนายความมีบางช่วงบางตอนที่เดินเข้าไปด้านในเห็นบอกว่าผมอยู่แต่ในเรือผมไม่ได้ไปด้วย ทราบค่ะตำรวจเลยจะนำตัวมาเพื่อจะสอบถามว่าพวกพี่เนี่ยรู้เห็นถึงแผนดังกล่าวไหมแล้วจะต้องถามว่าใครอยู่เบื้องหลังเหตุการณ์ในครั้งนี้คุณผู้ชมคะความ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะความยิ่งใหญ่ของของคดีเนี้ย ไม่รู้ว่าจะสาวไปถึงใครบ้างนะคะก็เดี๋ยวรอติดตามแล้วกัน แม้ว่าจะมีหลักฐานทั้งหมดตั้งแต่ช่วงแรกกล้องวงจรปิดเดี๋ยวก็มีคำถามอีกว่าติดกล้องวงจรปิดไว้แล้วทำไมถึงไม่ได้บันทึกภาพไม่ได้มานั่งดูกล้องตอนที่เรือหายเดี๋ยวเดี๋ยวจะต้องมีคนแบบตอบคำถามอีกเยอะเลยอ่ะ
เออมีเยอะฮะน้ำมันสามแสนลิตรเจอไหมลูกเรือไปไหนขบวนการนี้คือใครภาพวันแรกที่ท่าเทียบเรือตำรวจน้ำสัตหีบมีเจ้าหน้าที่
อืม
ไปได้ไหมอ่ะเดี๋ยวรอดูเออดีดนิ้วไงอ่ะไปได้เลื่อนไปเลย
นิ้วเหรอ เออแต่เขาบอกว่าตอนที่เรืออยู่กลางทะเลอะค่ะมันไม่ได้มีการติดต่อกันกับคนบนฝั่งเลยนะเพราะว่าสัญญาณโทรศัพท์อะไรต่างๆหายไปหมดเลยเดี๋ยวต้องดูว่าในโทรศัพท์มือถือมีการบันทึกหลักฐานอะไรไหมสำหรับคนในเรือที่หลงเหลืออยู่ตอนนี้
อ่า
อัปเดต สามสิบสี่ เอช ดี App เวอร์ชันใหม่ มีรางวัลใหญ่รออยู่นะคะ